ไม่ต้องปรับตัวทำอะไรไม่ได้ละ มันไม่ทันละ รู้เปล่าว่าความรู้สึกแบบนี้มันเป็นความคิดของคนที่แพ้ตั้งแต่เริ่มค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยใครที่รู้สึกว่าโอ้โห เราไม่ทันคนอื่นแล้ว เราไม่ต้องทำแล้ว เราคงทำไม่ได้แล้ว เราไม่เหมาะกับการออกหน้ากล้องหรอก วันนี้ถ้าคุณคิดว่าไม่เหมาะ คุณลองมองย้อนกลับไปเมื่อ ห้า ปีที่แล้ว ไม่มีใครออก วันนี้คนออกมาเยอะขนาดไหน และถ้าวันนี้คิดว่าคนออกมาสร้างตัวตนสร้าง branding กันเยอะแล้ว ให้มองไปอีก ห้า ปีข้างหน้า คุณจะคิดไม่ถึงเลยว่าคนจะออกมาสร้างแบรนด์เนี่ยกันเยอะมากขนาดไหน ยุคนี้มันเป็นยุคที่ทุกอย่างมันเปลี่ยนไวกว่าเดิมเยอะมาก ยุคนี้มันเป็นยุคที่มันมีอะไรใหม่ตลอดเวลาปรับตัวทุกเดือน แม้แต่คนที่ขายของออนไลน์นะคะ ไม่ว่าจะขายในแพลตฟอร์มไหนเนี่ยเขาไม่ได้แบบใช้หลักการนี้แล้วใช้ได้อีกเป็นปีๆนะ หลักการเดียวเนี่ยมันอาจจะอยู่ได้แค่ หนึ่ง เดือน หลักการนึงอาจจะอยู่ได้แค่ สอง อาทิตย์ เพราะฉะนั้นมันถึงเวลาที่ทุกคนจะต้องปรับตัว และไม่ว่าคุณทำธุรกิจอะไร มันถึงเวลาที่ทุกคนจะต้องออกมาสร้าง branding ค่ะ ซึ่งสิ่งนี้เนี่ยโค้ชไปดูงานที่เมืองจีนมา เขาใช้คำนี้ว่าเป็นสิ่งที่อยู่จุด top สูงสุดที่สุดของทั้งหมดทั้งมวลของการทำธุรกิจในโลกยุคใหม่ นั่นคือคำว่า ไอ พี ค่ะ ไอ พี คืออะไร สรุปเบ็ดเสร็จรวบรวมแล้ว ไอ พี คือ branding และ branding คือคุณนั่นแหละ เพราะฉะนั้นวันนี้ทำธุรกิจอะไร ค้าขายอะไร อยากจะทำอะไร เป็นฟรีแลนซ์ไหม หรือว่าทำอะไรอยู่ก็ตาม มันถึงเวลาที่คุณจะต้องออกมาสร้าง ไอ พี หรือว่าสร้าง branding แล้ว วันนี้นะคะคุณเดินทางมาที่เซ็นทรัลปิ่นเกล้าค่ะ แล้วก็มาถ่ายทำให้กับบริษัทของน้องนะคะ ซึ่งเป็นบริษัทรักษาความปลอดภัย อาร์ จี เอช ก็ประจำอยู่ที่เซ็นทรัลปิ่นเกล้าสาขาหนึ่ง แล้วก็มีหน่วยอื่นด้วย ต้องบอกว่าขนาดบริษัทรักษาความปลอดภัยเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดูไกลมากๆ มันเป็นธุรกิจ บี ทู บี มันเป็นธุรกิจที่นึกไม่ออกเลยด้วยซ้ำว่าจะออกมาทำได้ยังไง แต่วันนี้ด้วยความที่น้องเป็นอีกผลัดหนึ่งแล้วกัน คนรุ่นใหม่ไฟแรงที่รับไม้ต่อจากคุณพ่อ เพราะฉะนั้นน้องก็เลยมองเห็นว่าเออมันถึงเวลาที่เราจะต้องปรับภาพลักษณ์แล้ว มันถึงเวลาที่เราจะต้องสร้างแบรนด์ใหม่ให้กับองค์กรแล้ว มันถึงเวลาที่เราจะไม่คุยกันแค่แบบราคาใครถูกที่สุดแล้ว มันถึงเวลาที่พนักงานของเราอ่ะจะต้องมีภาพลักษณ์ที่ดีขึ้นได้แล้ว เพราะฉะนั้นการที่เราออกมาสร้างแบรนด์มันไม่ได้ออกมาสร้างแค่ฮัลโหลฉันหล่อฉันสวยฉันเก่งฉันโคตรเลิศโคตรรวยมันไม่ใช่ หลายคนคิดว่าอ๋อต้องออกมาโชว์รวยผิดแล้วค่ะ นั่นมันไม่ใช่วิธีการที่ยั่งยืนและถูกต้อง วันนี้ออกมาสร้างแบรนด์ แบรนด์บริษัทคุณ แบรนด์คนในองค์กรคุณ แบรนด์สินค้าของคุณ